สำหรับคลิปนี้นะครับช่างเบิร์ดก็จะพาเพื่อนๆมาชม การซ้อมรำนะครับบูชาพระธาตุยาคูนะครับ เนื่องในวันวิสาขบูชานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ซ้อมใหญ่นะครับเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ด
ฟ้าแดดใช่ไหมลูก
วันจริงก็คือวันพรุ่งนี้นะครับยี่สิบสองนี่ครับยี่สิบสองพฤษภา
ฟ้าแดดไหม กำมะลาใส่หรือฟ้าแดด ฟ้าแดดเนาะอาจารย์ไม้อยู่ไหนล่ะลูก
คมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
โทรตามให้แม่หน่อยแม่โทรไปแล้วไม่รับสาย โทรตามหน่อยลูกได้เวลาแล้ว ค่ะ
ครับตอนนี้ให้ดูบรรยากาศ
อ่าขออนุญาตนางรำก้าวยาวๆได้ไหมคะน้องๆ
รอบๆก่อนนะครับ นางรำของเราครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับทุกอำเภอนะครับ
เพราะว่าเพื่อนรอค่ะเพื่อนรอลูกมันร้อนนะคะ ค่ะ
ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะ
อ๋อฟ้าแดดมาสองทาง
บูชานะครับบูชา
เนาะค่ะ
พระธาตุยาคูก่อนนะครับก่อนที่จะทำการซ้อมรำนะครับ ก็จะบูชาพระธาตุยาคูก่อนนะครับ นางรำเราก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีนะครับผม นางรำเราก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับ ก็
เราขอ
ภายในบริเวณงานก็
ทำเวลารอสัก ห้านาทีนะพี่เนาะ
ก็ยัง
ถึงได้บ่ายสาม
จัด
ค่ะ
โต๊ะจัดอะไรเยอะนะครับเจ้าหน้าที่
อ่าได้อยู่
ครับ
อ่ะลูกๆจ๋าลูกๆมานั่งตรงนี้เพราะว่าจะขอ
ก็ยังไม่
ทำคลิป
เรียบร้อยดีนะครับ
บันทึกภาพ
พรุ่งนี้ก็โอเคนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันจริงครับ
อ่ารายงานท่านผู้ว่าหน่อยลูกมานั่งตรงนี้เลยลูกนั่งตรงนี้นะคะ
ก็สถานที่ ก็
ค่ะ
พร้อมนะครับพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็
มาลูกมา นั่งตรงนี้เลย
เป็นวันซ้อมใหญ่นะครับผม
อาเบิร์ตครับพี่รบกวนเบิร์ตถ่ายภาพถ่ายภาพนิ่งให้ด้วย วิสาขา นกบูชาองค์พระธาตุ ยาคูอยู่พงา ประชาชาติกำมลา โบราณการโบราณ ยังจดจำความเป็นมา น้อมนำความศรัทธาศาสนาขนบไทย ร่วมด้วยและช่วยกัน พาสร้างสรรค์งานด้วยใจ กาสินก้าวเดินไป สร้างสายใย ด้วยสายผูก บวงสรวงท่วงทำนองร่ายรำร้องกองใหม่มุ่ง รักษาร่วมผดุงทะเลทู รำบูชา สาธุ
ดูทองและเป็นน้องเป็นอานิสงส์ได้ตั้งลงพุทธศาสนาแล้วเครื่องบูชา ได้ยกมาแล้วสูง จะหลับในกันขันมาเป็นของเอาถ้าบอกหันเขาละมีผู้เฒ่าพาทำในพิธีกรรม ได้นำมาเป็นของ ขันหมากเป็นคือพานผูกใส่ดอกไม้เพื่อบูชาไหว้พระประกาศทั้งทองหมากโพลูกเทียนทองเขาตอกทองเครื่องคาย ดอกไม้ทองแล้วเอามาพันเป็นโม งามเปิดผิววิจิตรกรรมอีสานหมากเบ่งโบราณดอกไม้งาม มาเต็ม ดอกดาวเรืองให้ประเทืองดังคือในยามคือความเจริญของเมืองความหักในป่าเทืองแต่งดอกรังใสทอง ดอกหมากเบ่งดอกสามีอ่อนเหี่ยวไข่บ่อเดียวอายุมันควันยืนสบายสวรรค์คืนหมากเบ่งหอมหอมงาม ใส่เป็นเครื่องสักการะบูชา น้อมตั้งทารัตนาไปยังพุทโธมาตัง บานสะพังเอ่ยบู ใส่โอสาวิญญาณบรรพบุรุษตั้งให้จุดหลักเสทานอันที่เป็นบารมี เครื่องบูชาอีกา
สัพพัง อปะราทัง ขมะขเมพันเต อุกาสะ ทวารตเย นกตัง สัพพัง อปะราทัง ขมะขเมพันเต อุกาสะ ขมะขมาพันเต พุทธบูชา เตชะวันตา ธรรมบูชา เตชะวันตา สังฆบูชา เตชะวันตา ยาติมิขเม ลาตาชานิโม สัพพทานิโย สัพพโสถีภวันตุเต สาธุ